อ่าแล้วฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Tannyrko Channel นะฮะพอดีว่าเมื่อกี้เข้าเช็คเพจเกมแล้วเห็นตัวอย่าง demo ใหม่ของ ResidentEvilVillage นะผมน่าสนใจเลยทีเดียวก็เป็นเหมือน demo ที่โชว์ศักยภาพนะผมภาพต่างๆแล้วก็ gameplay เนาะที่เขาให้ ไอ จี เอ็น เนี่ยได้เป็นผู้เล่นก่อนเลยนะผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูไปพร้อมๆกันแล้วก็ได้เห็น React ด้วยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะผมสำหรับ ResidentEvilVillage Demo ตัวใหม่นะครับผมโอเค ประมาณห้านาทีเนาะเราไปลุยกัน อุ้ยโผล่มานายหญิง ดูบุหรี่ปะเนี่ย อันนี้คือภาพ อันนี้คือภาพที่เขาเล่นบน พี สี่ Pro นะครับผม น่าจะ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมปะไม่แน่ใจ อุ้ย กราฟิกดู ดูคล้ายๆภาคเจ็ดปะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่อีธานใส่ชุดใหม่ด้วยนะ เออภาพสวยวะ demo ตัวใหม่ปล่อยมาให้ ไอ จี เอ็น เล่นก่อน แล้วเราจะได้เล่นตอนไหนก็ไม่รู้ <laughs> แต่รู้สึกอยากเล่นแล้วฮะโอ้ย เหมือนภาคเจ็ดเลยเนาะ อุ้ย เค ซอมบี้ป่ะไม่ใช่ไม่น่าใช่ภาคนี้น่าจะเป็นแวมไพร์นะผมว่า ส่วนปืน อุ้ย โอ้ยเสียงปืนใหม่ด้วย นี่ไม่น่าเป็นซอมบี้เนาะ ยิงแล้วได้เป็นเงินว่ะ ภาคนี้มันมีไอซื้อของเลยนะพ่อค้า น่าจะเอาเงิน น่าจะเอาเงินไปซื้อของอัปเกรดอะไรพวกเนี้ย เออ มันเป็นเหมือนตัวอะไรวะผมกำลังมอง ไม่น่าใช่ซอมบี้ ถือเคียวด้วยนะ เฮ้ยอีธานเปลี่ยนแม็กแบบเห็นป่ะเมื่อกี้ เขาเรียกว่าไงนะเนี่ยเห็นป่ะ tactical เขาเรียกว่าเอ้ยเขามีแบบ skill การใช้ปืนว่ะอีธาน เรามาดูลูกซองฮะ โหแม่งถือดาบเลยอะ ร้ายกาจว่ะ โอ้ ยิงแล้วได้เป็นเงิน ยิงซอมบี้ต้องใช้ ลูกซองขนาดนี้เลยวะเพื่อน เปลืองไหมเนี่ย แต่ผมว่าดูดีเลยนะ โอ้ศพขาดครึ่งตัว อุ้ยอุ้ยมี jump scare ด้วยโอ้โหขนาดไม่ได้เล่นเองยังตกใจ บล็อกเหมือนเดิม craft ammo craft กระสุนเหมือนเดิมนะ ไอ้พวกนี้แม่งออกมาเยอะว่ะ เอ้ย อีธานเขาดูแบบว่า เขาดูเป็นเป็นงานขึ้นอ่ะเออดูดิการเปลี่ยนแม็กเห็นปะโคตรชอบอ่ะ น่าจะแบบโดนพี่คิดสนามแดงสอน แบบ ยุทโธปกรณ์อะไรพวกนี้หรือเปล่า เอ้ยมีขึ้นลิฟต์อย่างนี้ด้วยว่ะ โหได้ออกมาข้างนอกแล้ว บรรยากาศ อุ๊ย นี่คืออีธานมาตามหาเมียปะหรือว่าไง เอ้ยห้องนายหญิงว่ะ คุณแม่ โอ้โห น่าจะเป็นไททันแน่เลยผมว่า ไม่รับสักทีอะแม่ เหมือนเห็นเราเลย ไม่เห็นเหรอ
Mother Miranda, I regret to inform you that Ethan Winters has escaped that fool Heisenberg.
มาเธอร์มิรันดา บอกว่าอี ธานหนีไป
Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle. When I find him...
นี่ คุณแม่โกรธ
No, Mother Miranda. Yes, of course, I understand the importance of the ceremony. I won't let you down.
งานพิธีอะไรสักอย่าง
Oh, oh! To hell with the ceremony! That man will pay for what he's done.
ดุจัด จบแล้วโอ้โหห้านาทีโคตรเร็ว คุณแม่โอ้ยคุณแม่ดุจัดอะเมื่อกี้ โอ้โห ขอดูอีกทีเลยแล้วมันโฆษณาอะไรวะเนี่ย มันขึ้นมาทำไมโฆษณา ขอดูใหม่อีกรอบ คุณแม่ดุจัด โอ้โห
To hell with the ceremony!
ช่างแม่งอะพิธีการ
That man will pay for what he's done.
โอ้โหคุณแม่บอกอีธานต้องได้ชดใช้ โอ้โห ดูแล้วน่าจะ มีเขาเรียกว่าไง ดูแล้วน่าจะ เนื้อเรื่องน่าจะแบบ อีธานแม่งโดนตามกระทืบแน่นอน <laughs> สำหรับ ไปทำให้คุณแม่เขาโมโหขนาดนี้นะผมแล้วก็ จบไปแล้วเนาะสำหรับอ่า demo ตัวใหม่นะผมที่โชว์กราฟิกแล้วก็โชว์พวก gameplay ต่างๆเนาะอันนี้ผมไปหาข้อมูลมาจากเพจ อ่าเกมถูกบอกต่อ v.2 ด้วยนะผมก็คือว่าอันนี้เขาไปเห็นมาก็คือโฆษณาของ อาร์ อี Village เนี่ยในญี่ปุ่น ที่เป็นการ เขาเรียกว่าโปรโมทเกมเนาะมันมีตัวละคร ลึกลับตัวหนึ่งที่ใส่หน้ากาก โผล่ออกมาบนโปสเตอร์ด้วยนะผมแล้วก็เราจะได้เห็น พี่คริสสนามแดงเนี่ยอุ้มลูกอีธานเนาะลูกอีธานนี่น่าจะมี เขาเรียกว่าพลังอะไรสักอย่างที่ทุกคนถึงแบบต้องมาแย่งชิงเข้าใจปะ เออแล้วตัวละครใส่หน้ากากนี่ก็คือใครก็ไม่รู้นะครับผมรวมไปถึงตัวอีธานด้วยที่ หันข้างตลอดนะเราไม่ได้เห็นหน้าเขาสักทีนะผมสำหรับตัวละครตัวนี้เออก็ยังไงก็ รอติดตามนะสำหรับอ่า ResidentEvilVillage นะผมหรือว่า ResidentEvil แปด ที่จะวางขายในช่วงวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะผมทุกแพลตเทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น พี สี่ พี ห้า คอมเนาะ เออ Xbox อะไรต่างๆตอนนี้ก็เปิดให้ Pre-order แล้วนะผมใครที่สนใจก็กดได้นะผมสำหรับผมนี่รอคอยแน่นอน Day วันต้องมาติดตามคลิปกันได้ที่ช่อง Tannyrko นะผมโอเควันนี้ก็มาคลิปสั้นๆนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ไปละวันนี้เดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้าฮะ บ๊ายบาย เจอกันฮะ